การดูดวงไพ่ป๊อก การดูดวงไพ่ป๊อกอาจจะเป็นอีกศาสตร์ความแม่นยำที่หลายคนนิยมที่จะดูกัน แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ความหมายที่แท้จริงของไพ่ป๊อกในแต่ละใบ เพื่อเป็นความรู้ วันนี้ MadamKaye จะมาบอกความหมายของไพ่ป๊อกในแต่ละใบกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ความหมายของไพ่แต่ละใบ เรามารู้ที่มาที่ไปของไพ่ป๊อกกันก่อนค่ะ ไพ่ป๊อก หรือเรียกกันทั่วไปว่าไพ่ทำจากแผ่นพลาสติกหรือกระดาษแข็งประมาณฝ่ามือ ใช้เพื่อการเล่นเกมไพ่ มีรูปร่างและหน้าตา หรือใบแตกต่างกันไปตามชนิดของไพ่ แต่ชนิดหรือแบบที่นิยมมากที่สุด หน้าไพ่แบบตะวันตก ซึ่งมีต้นกำหนดมาจากนายเกิงโกเนอร์ ชาวฝรั่งเศส ที่เป็นผู้คิดค้นขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าห้าสาม โดยเขาได้กำหนดให้ไพ่ป๊อกมีจำนวน ห้าสิบสอง ใบ ประกอบด้วย สี่ ชุด ชุดละ สิบสาม ใบ แต่ละชุดจะมีลักษณะได้แก่ โพธิ์ดำ โพธิ์แดง ข้าวหลามตัด และดอกจิก ในชุด สิบสาม ใบประกอบด้วยตัวเลข สองถึงสิบ และมีแจ็ค คิว คนไทยนิยมเรียกว่าแหม่ม มีคิง มีเอ ในการเล่นบางชนิดอาจจะต้องใช้โจ๊กเกอร์ด้วย ซึ่งก็มีสองใบคือสีดำกับสีแดง หรือโจ๊กเกอร์ดำกับโจ๊กเกอร์สี นอกจากไพ่จะใช้ในการเล่นเกมไพ่แล้ว บางครั้งไพ่มักจะถูกนำไปใช้เป็นอุปกรณ์ในการเล่นมายากล หรือใช้ในการดูดวง มารู้ที่มาที่ไปกันแล้วมาดูความหมายของไพ่ในแต่ละใบกันเลยนะคะ ไพ่ป๊อกมีจำนวน ห้าสิบสอง ใบ ตามจำนวนสัปดาห์ในหนึ่งปี ซึ่งไพ่ป๊อกนั้นมีอยู่ด้วยกันสองสี คือ หนึ่ง สีดำ หมายถึงกลางคืน สอง สีแดง หมายถึงกลางวัน หน้าไพ่ของไพ่ป๊อกจะมีทั้งหมดสี่หน้า หนึ่ง โพธิ์ดำ สอง โพธิ์แดง สาม ข้าวหลามตัด สี่ ดอกจิก หนึ่ง โพธิ์ดำ จะเป็นสีดำ สอง โพธิ์แดง จะเป็นสีแดง สาม ข้าวหลามตัด จะเป็นสีแดง สี่ ดอกจิก จะเป็นสีดำ สำหรับไพ่ป๊อกทั้งสี่หน้านั้น มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ทุกๆหน้าไพ่จะมีจำนวน สิบสาม ใบ โดยจะมีตัวเลข หนึ่งถึงสิบ และตัวอักษรกำกับไว้ ซึ่งไพ่เลขหนึ่งของทุกสัญลักษณ์จะถูกเรียกว่า Ace และจะมีไพ่บุคคลอีกสามใบคือ King Queen และ Jack หรืออัศวิน โดยความหมายไพ่ป๊อกมีดังนี้ หนึ่ง ไพ่สัญลักษณ์โพธิ์ดำ เป็นลักษณะคล้ายใบโพธิ์สีดำ หมายถึงปัญหา อุปสรรค ข้อควรระวัง การตัดสินใจ การพยายามต่อสู้ โดยเป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนฤดูหนาวและธาตุลม สอง ไพ่สัญลักษณ์โพธิ์แดง เป็นรูปหัวใจสีแดง หมายถึง ความรักความชอบ ความรู้สึก อารมณ์ จิตใจ ความสุขสมหวัง ความปรารถนา โดยเป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนฤดูใบไม้ผลิและธาตุน้ำ สาม ไพ่สัญลักษณ์ข้าวหลามตัด เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีแดง หมายถึงการเงิน ทรัพย์สิน โชคลาภ โอกาส ความมั่นคง ผลประโยชน์ รายได้ การใช้จ่าย ความสูงส่ง การคาดหวัง โดยเป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนฤดูร้อนและธาตุดิน สี่ ไพ่สัญลักษณ์ดอกจิก เป็นรูปใบไม้แบบกลมมน สามแฉกสีดำ หมายถึงการงาน การเรียน การศึกษา หน้าที่ ความสำเร็จ ความก้าวหน้า การพัฒนาตำแหน่ง ความรับผิดชอบ โดยเป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนฤดูใบไม้ร่วง และธาตุไฟ ส่วนอีกหนึ่งความหมายไพ่ป๊อก ในแง่ของช่วงอายุหมายถึง หนึ่ง โพธิ์ดำ คือวัยชรา สอง โพธิ์แดง คือวัยเยาว์ สาม ข้าวหลามตัด คือวัยรุ่น สี่ ดอกจิก คือวัยกลางคน ทั้งนี้ความหมายของไพ่ป๊อกโดยทั่วไปทั้ง ห้าสิบสอง ใบ มีการทำนายดวงชะตา ดังนี้ หนึ่ง Age เลขหนึ่งโพธิ์ดำ หมายถึงช่วงเวลาแห่งการใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหา และตัดสินใจอย่างรอบคอบ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ควรวางตัวให้เหมาะสมกับทุกเรื่อง สอง เลขสองโพธิ์ดำ หมายถึง ช่วงเวลาแห่งความลังเลในการตัดสินใจ มีแนวทางที่แตกต่างเข้ามาให้เลือก อาจมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้าย สะดุด หรือถูกขัดขวาง หากจะเซ็นสัญญาต้องรอบคอบ สาม เลขสามโพธิ์ดำหมายถึง ให้ระวังการขัดใจ หงุดหงิดอารมณ์เสีย ไม่ได้ดั่งใจ และมีสิ่งรบกวนจิตใจ มีเรื่องกระทบความรู้สึก สี่ เลขสี่โพธิ์ดำหมายถึง ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยากพักผ่อน ควรหยุดนิ่งเพื่อพักฟื้นในการรับมือกับสิ่งต่างๆชั่วคราว และดูแลตัวเองมากขึ้น ห้า เลขห้าโพธิ์ดำหมายถึง มักมีเหตุที่ไม่ลงรอยกับผู้อื่น มีผู้ไม่เห็นด้วยกับท่านเสมอ อาจมีการปฏิเสธและการใช้ทิฐิ จะทำให้พ่ายแพ้ล้มเหลว หก เลขหกโพธิ์ดำหมายถึง มีโอกาสคลี่คลายปัญหาต่างๆ ไปในทางที่ดี ไม่ควรรีบร้อนในการดำเนินการ ปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น เจ็ด เลขเจ็ดโพธิ์ดำหมายถึง สถานการณ์ที่มีความเสี่ยง ปิดบังซ่อนเร้น คาดเดาสิ่งต่างๆได้ยาก ควรรู้จักเอาตัวรอดให้ดี หาวิธีหลบหลีกทางอื่น แปด เลขแปดโพธิ์ดำหมายถึง มีความอึดอัดลำบากใจ และอาจพัวพันกับสิ่งที่ทำให้เดือดร้อน มีความรู้สึกมืดแปดด้าน หาทางออกไม่ได้ ควรทำตัวนิ่งๆ จะเดือดร้อนน้อยที่สุด เก้า เลขเก้าโพธิ์ดำหมายถึง ความทุกข์ ความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งตึงเครียดเป็นอย่างมาก ทำให้รู้สึกไม่ดี มีความกังวล รู้สึกผิด ไม่มีความสุขกับชีวิต หดหู่ และเศร้าหมอง สิบ เลขสิบโพธิ์ดำหมายถึง ให้ระวังข่าวเคราะห์ผิดหวัง สูญเสียสิ่งต่างๆในชีวิต ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเริ่มต้นใหม่ สิบเอ็ด อัศวิน หรือแจ็คโพธิ์ดำ หมายถึงผู้ชายหรือผู้หญิงผิวสองสี อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี รูปร่างผอมที่ค่อนข้างดื้อรั้น เอาแต่ใจ ทะมัดทะแมง และไม่เกรงกลัวใคร อีกนัยหนึ่งหมายถึงการพูดจาติดต่อกับใครอาจมีปัญหา เป็นช่วงเวลาแห่งการแข่งขันและพยายาม สิบสอง พระราชินี หรือควีนโพธิ์ดำ หมายถึงผู้หญิงทุกวัยผิวสองสี รูปร่างสันทัด เป็นคนเย่อหยิ่ง ผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาก่อน และพึ่งพาตัวเอง รวมทั้งตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นส่วนมาก จริงจังกับทุกเรื่อง ปากกับใจไม่ตรงกัน หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึง ช่วงเวลาแห่งการดิ้นรนพึ่งพาตนเอง สิบสาม พระราชา หรือคิงโพดำ หมายถึง ผู้ชายวัยผู้ใหญ่ผิวสองสี รูปร่างสันทัด เป็นที่น่าเกรงขาม สุขุมรอบคอบ รักเกียรติยศ มีความคิดความอ่าน ไม่ค่อยเกรงกลัวใคร หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึง ยึดมั่นในอุดมการณ์ พร้อมจะตั้งรับกับสิ่งที่ถาโถม มีความเครียดกับเรื่องจริงจังในชีวิต สิบสี่ เอซ หรือหนึ่งโพแดง หมายถึง ช่วงเวลาแห่งความสดชื่นเบิกบาน มีความสุข ได้รับมิตรภาพ และความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นความสัมพันธ์อันดี มีความรัก เป็นไปอย่างใจนึก สิบห้า เลขสองโพแดง หมายถึง มีความรู้สึกดีกับสิ่งรอบข้าง มีความพอใจ เป็นคู่ครองได้รับความไว้วางใจ หรืออาจมีใครเข้ามา สิบหก เลขสามโพแดงหมายถึง ความยินดีปรีดาการเฉลิมฉลอง การเชิดชูสนับสนุนจากคนรอบข้าง มีการยอมรับและปรับตัวเข้ากับสังคม สิบเจ็ด เลขสี่โพแดง หมายถึง การเริ่มมีปัญหากับจิตใจและความรู้สึกเบื่อหน่าย และเมินเฉยกับสิ่งที่เป็นอยู่ ได้รับความรู้สึกหรือสิ่งที่ไม่ดีตอบกลับมา สิบแปด เลขห้าโพแดงหมายถึง การหยุดนิ่งและก้าวถอยหลัง ท้อแท้ขาดกำลังใจ ผิดหวังโศกเศร้า เดียวดาย มีความผิดพลาด หวั่นไหว และมองโลกในแง่ร้าย สิบเก้า เลขหกโพแดง หมายถึง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความซื่อตรง ได้สังสรรค์เที่ยวเตร่เฮฮา หรือมีความเกี่ยวข้องกับอดีต ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาไตร่ตรอง ยี่สิบ เลขเจ็ดโพแดง หมายถึง การขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงความรู้สึกใหม่ มีความสร้างสรรค์ ได้พบกับสิ่งที่ต้องการ และเจอกับสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ยี่สิบเอ็ด เลขแปดโพแดง หมายถึง การไปสู่สิ่งที่ค้นหา หรือพบเจอสิ่งที่ต่างจากเดิม อิ่มตัวทางอารมณ์ ความรู้สึก เปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีขึ้น ยี่สิบสอง เลขเก้าโพแดง หมายถึง มีชีวิตอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ มีความสุข ได้ดั่งใจหวัง ได้รับคำชื่นชม มีโอกาสดีๆ ทั้งการกระทำและความรู้สึก ยี่สิบสาม เลขสิบโพแดง หมายถึง ความรื่นรมย์ และความพอใจสูงสุด สดชื่นเบิกบาน มีชีวิตดีพร้อมทุกด้าน ทั้งเรื่องการงาน ครอบครัว ความรัก ความเข้าใจ ยี่สิบสี่ อัศวิน หรือแจ็คโพแดง หมายถึงผู้ชายหรือผู้หญิงผิวขาว อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี รูปร่างท้วม ซื่อสัตย์ใจดี อ่อนโยน มีอารมณ์ศิลปิน เป็นที่รักของผู้คน หรืออีกนัยหนึ่ง หมายถึงการมีเพื่อนหรือมิตรสหายที่ดี นำความพึงพอใจมาให้ ยี่สิบห้า พระราชินี หรือควีนโพแดง หมายถึง ผู้หญิงทุกวัย ผิวอวบ รูปร่างอวบ มีเมตตา อ่อนไหว ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อีกนัยหนึ่งหมายถึง อาจมีโอกาสต้องช่วยเหลือใคร หรือมีคนมาช่วยเหลือ สามารถหาที่พักพิงได้ และมีอารมณ์อ่อนไหวตลอดเวลา ยี่สิบหก พระราชา หรือคิงโพแดง หมายถึง ผู้ชายวัยผู้ใหญ่ ผิวขาว รูปร่างท้วม พูดจาดี นิ่งสงบ เป็นนักเข้าสังคม เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย โรแมนติก หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึง มีโอกาสเจอกับผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือ มีชีวิตที่สงบสุข ราบเรียบ ยี่สิบเจ็ด เอช หรือเลขหนึ่งข้าวหลามตัด หมายถึง ความสมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สินมีค่าต่างๆ มีโชคลาภ มีของขวัญกำนัล มีสิ่งต่างๆเป็นของตัวเอง ยี่สิบแปด เลขสองข้าวหลามตัด หมายถึง การประคับประคองสิ่งที่ไม่ลงตัว อารมณ์อ่อนไหว สนใจสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษ แต่สมหวังน้อย ควรระวังในเรื่องผลประโยชน์ไม่ให้ติดขัด ยี่สิบเก้า เลขสามข้าวหลามตัด หมายถึง การมีโอกาสในเรื่องรายได้พิเศษ การจัดแจงเรื่องราวในบางสิ่งที่ต้องเหน็ดเหนื่อย ควรดูแลเรื่องอารมณ์ และความเอาใจใส่ตนเอง กับผู้อื่น สามสิบ เลขสี่ข้าวหลามตัด หมายถึง การประหยัดหรือหวังผลในขอบเขตของตน จิตใจไม่มั่นคงขาดความแข็งแกร่ง ควบคุมบางอย่างไม่ค่อยได้ แต่ก็มีโอกาสดีเล็กน้อยอยู่ในความลำบาก สามสิบเอ็ด เลขห้าข้าวหลามตัด หมายถึง ความไม่พอเพียง ขาดแคลน และต้องการมากขึ้น ทุกข์ยากและลำบาก ชีวิตติดขัดไม่มีที่พึ่งพา ต้องรอคอยเวลาให้ผ่านไป สามสิบสอง เลขหกข้าวหลามตัด หมายถึง การรู้จักให้และรับ มีการแบ่งปัน มีน้ำใจ ให้โอกาส มีการหยิบยืมเรื่องต้องใช้จ่าย ยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น สามสิบสาม เลขเจ็ดข้าวหลามตัด หมายถึง การได้รับ การได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ตัวเองลงมือทำไว้ ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตให้ดีขึ้น ระวังความวู่วามของตน สามสิบสี่ เลขแปดข้าวหลามตัด หมายถึง การสร้างสรรค์ผลงานมาอย่างต่อเนื่อง มีความคืบหน้าจวนจะสำเร็จ มีการพัฒนาฝีมือของตนให้ชำนาญ ต้องปรับตัวในบางอย่าง สามสิบห้า เลขเก้าข้าวหลามตัด หมายถึง การได้พักผ่อนอย่างเป็นสุข ได้สัมผัสสิ่งแปลกใหม่ในชีวิต มีเรื่องดีที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน สามสิบหก เลขสิบข้าวหลามตัด หมายถึง ประสบความสำเร็จในชีวิต และความเป็นอยู่อย่างชัดเจน มีความสมบูรณ์มั่งคั่ง รับช่วงต่อในเรื่องสำคัญ ปัญหาน้อยลง สามสิบเจ็ด อัศวิน หรือแจ็คข้าวหลามตัด หมายถึง ผู้ชายหรือผู้หญิง ผิวสองสีออกขาว อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี รูปร่างใหญ่หรือสันทัด ละเอียดรอบคอบ มักมองการไกล อีกนัยหนึ่งหมายถึง เริ่มมีความคิดหาผลประโยชน์ใส่ตน มองหาช่องทางที่ดี มีข่าวเรื่องผลประโยชน์ สามสิบแปด พระราชินี หรือควีนข้าวหลามตัด หมายถึง ผู้หญิงทุกวัย ผิวสองสี รูปร่างเจ้าเนื้อหรือสันทัด ใส่ใจในความมั่นคงของชีวิต มองสิ่งต่างๆบนพื้นฐานของความเป็นจริง ใช้เหตุผล ใช้ของดีมีราคา อีกนัยหนึ่งหมายถึง มีชีวิตมั่งคั่งสุขสบาย สามสิบเก้า พระราชา หรือคิงข้าวหลามตัด หมายถึง ผู้ชายวัยผู้ใหญ่ผิวสองสี รูปร่างท้วมหรือสันทัด มีความหนักแน่น มีเหตุผล คิดการใหญ่เพื่อให้ได้ผลดี มีหัวค้าขาย หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงการประสบโชคดีในเรื่องสำคัญ สี่สิบ เอช หรือเลขหนึ่งดอกจิก หมายถึง มีจุดเริ่มต้นใหม่ๆ ได้พบสิ่งใหม่ๆ มีความก้าวหน้า เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี สี่สิบเอ็ด เลขสองดอกจิก หมายถึง มีช่องทางเพิ่มขึ้น มีโอกาสเดินทางตามแบบแผนไกลๆ มีทางเลือกที่ดี สี่สิบสอง เลขสามดอกจิก หมายถึง ดำเนินชีวิตด้วยความก้าวหน้า มีการขยับขยาย มีเครือข่ายและพันธมิตร เดินทางพบปะผู้คนในสังคม อุทิศตนเพื่อผู้อื่น สี่สิบสาม เลขสี่ดอกจิก หมายถึง ความมั่นคง มีพื้นฐานที่ดี พอใจในการดำเนินการที่จุดหนึ่ง ลงทุนลงแรงเหน็ดเหนื่อย แต่สำเร็จ สี่สิบสี่ เลขห้าดอกจิก หมายถึง วุ่นวายชุลมุน ขัดแย้งกระทบกระทั่ง ก้าวร้าวรุนแรง แตกแยก เป็นช่วงเวลาแห่งความแปรปรวน สี่สิบห้า เลขหกดอกจิก หมายถึง มีความสามัคคี ผ่านเรื่องต่างๆไปด้วยดี เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ประสบความสำเร็จ สี่สิบหก เลขเจ็ดดอกจิก หมายถึง เตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา ต้องตั้งใจพยายาม มีความสามารถเหนือผู้อื่น ต้องใช้ความสามารถของตนเอง สี่สิบเจ็ด เลขแปดดอกจิก หมายถึง การเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้น มีโอกาสและทางเลือกมากมาย มีความก้าวหน้าไปไกลกว่าเดิม สี่สิบแปด เลขเก้าดอกจิก หมายถึง ความคาดหวัง บรรลุความก้าวหน้า ทำหน้าที่อย่างตั้งใจเพื่อปกป้องรักษา ทุ่มเทสิ่งต่างๆเพื่อผู้อื่น สี่สิบเก้า เลขสิบดอกจิก หมายถึง มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบมากมาย มีภาระต้องแบกรับ ทุกข์ยากลำบากใจถึงค่อยดีขึ้นภายหลัง ห้าสิบ อัศวิน หรือแจ็คดอกจิก หมายถึง ผู้ชายหรือผู้หญิงผิวสองสี อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี รูปร่างผอม ชอบเรียนรู้ ชอบทำงาน มีความสามารถส่วนตัว หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึง มีการติดต่อสื่อสาร ไปมาหาสู่ ห้าสิบเอ็ด พระราชินี หรือควีนดอกจิก หมายถึง ผู้หญิงทุกวัยผิวสองสี รูปร่างสันทัด เก่งกาจไม่แพ้ผู้ชาย รอบรู้ มั่นอกมั่นใจ กล้าแสดงออก อัธยาศัยดี อีกนัยหนึ่งหมายถึง การจัดการสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเอง ห้าสิบสอง พระราชา หรือคิงดอกจิก หมายถึง ผู้ชายวัยผู้ใหญ่ ผิวสองสี รูปร่างสันทัด มีความสามารถบริหารดูแลรับผิดชอบได้เต็มที่ กระตือรือร้นไม่ชอบนิ่งเฉย อีกนัยหนึ่งหมายถึง จะทำสิ่งต่างๆได้อย่างราบรื่น ครบความหมายทั้ง ห้าสิบสอง ใบแล้วนะคะ มีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับไพ่ป๊อก ไพ่คิง ควีน แจ็ค จะหันหน้าเข้าโพแดง ข้าวหลามตัด และดอกจิก แต่จะหันหลังให้โพดำ ซึ่งหมายถึงความตาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ